สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับรายการเนอะไรอะไรวะ เอ็น อี บี Gamer นะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นโหมดเอาชีวิตรอดนะครับ ใน Minecraft ศูนย์จุดสี่จุดสอง นะครับ กับเพื่อนกับกับน้อง
เฮ้ยบักนี่ปาก
มั้งนะครับ หรือเออเพื่อนสองคนนะครับ มีฟิลกับคิวนะครับ
โอ้โห
โอเคมึงไม่พูดเลยวะ ไปตัดไม้กัน
ไป
ตอนนี้ผมจะเร็วกว่าเพื่อนนะครับ
วันนี้ผมจะฆ่าของเน็ตนะครับ
ผมได้ ผมได้สี่ก้อนแล้วครับ
ผมได้หนึ่งก้อนครับ
ผมได้ห้าแล้วครับ
หนึ่งนะห้ามเล่นฆ่ากันนะบอกนะภารกิจของเราคือตามหาเพชรนะ ก็เซิร์ฟนี้เซิร์ฟพิเศษนะ ผมพิมพ์ว่ามีเพชรเซิร์ฟพี่มีเพชรนะครับ พิมพ์นะครับ แล้วมันก็เคยผมก็ไปเล่นหน่อยนึงก็เจอเพชรเยอะมากค่ะ แต่ผมก็ไม่จำทางไม่ได้นะ ไม่รู้เหมืองไหนโอเค เราเราจะเริ่มแค่เหมืองใกล้ๆก่อนนะครับ เพื่อขุดเหล็กก่อน และขุดหินนะครับ
เฮ้ยรอด้วยตัดไม้ก่อนอืมเขียนให้เขา
อ่าโอเคโอเคโอเคมา สังเกตนะว่า
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
สังเกตนะครับว่าผมจะวิ่งเร็วกว่าเพื่อนนะครับ
โอเคนะเดี๋ยวผมจะไปขุดเหล็กกันนะ
ไอ้มึงไม่ขุดเร็วจังวะ
เฮ้ยเพื่อนรอด้วย
อย่าพูดดังมากไอ้น้อง
อยู่นะ
โอ้ก็เห็นเหล็กแล้วเว้ย
คิวดังไปไหม
อุ้ย
นี่คิว
ฮะ
creeper creeper
ดูใส่
หนีมาแล้วหนีมาแล้ว
อี
เออ
หมดเรื่องขี่กูอีลาบักลาเอ้ย
เฮ็ดเสียงให้เขาเสียงให้เขา
นี่เป็นเหล็กนะได้เหล็กน้ำ
โอ้คิวครับคิวไม่รอเพื่อนนะตอนนี้ครับแต่ยังแค่บทหามูเหมือนอันนี้
มามา
มา เออเจ็บของดองซ้ำเออช่วงนี้ไหม
สองเล็ก
หาเอาเล็กผู้อื่นได้เหมือนนี่
สองเล็กใหญ่ๆนี่
บ้านเล็กเล็กอันใหญ่ไอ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 จอเด้อโอเคครับพูดอย่างนี้ก็เป็นคนอีสานอยู่แล้วนะครับเผื่อไปแลกกล่องซะงั้นครับ ไม่เป็นไรเรา
แบ่งด้วยแบ่งด้วยเหล็กนะ
ไอฟิวไอฟิวป้าตรงนั้นมันของข้านะเว้ยน้อง โอ้ฟิวแย่งแล้วครับ ตอนนี้เออนี่ครับตรงนี้ครับผมครับจำได้แม่นนะครับ
มีเยอะอยู่ใจร้อนเกินไป
ทำไมเหมืองนี้มันใหญ่เลยครับผมผมว่าอะทุกคนขุดเตาไว้นะผมว่าผมน่าจะจำได้นะว่ามันมีเหล็กตรงไหนใหญ่ๆเออใช่ผมว่ามันน่าเออจำได้จำได้ละผมจำได้แค่เหล็กนะครับ
ว่ามันน่าจะมีเพชรด้วยนะ
เพชรนี่ผมน่าจะจำได้นะแต่ว่าเหล็กเนี่ยจำได้แม่นเลยนี่นี่บนนี้ครับอีก
เออใครไม่เอาสองอันครับ
อีกครั้งหนึ่งครับ